ทุกคน เราเป็นว่าวเราต้องการลมเพราะฉะนั้นครูจึงคิด เฮ้ย เราต้องมีลมใต้ปีกเพื่อไม่ให้ว่าวนั้นหล่นลงพื้น ทุกคน แม้จะไม่ไลฟ์แม้จะแค่โพสต์ก็ต้องมีคนไปดันโพสต์ แม้จะเป็นว่าวที่ออกมาไลฟ์ก็ต้องมีคนไปดันไลฟ์มีคนแชร์ให้ นี่คือสิ่งที่ครูทำมา6ปีไม่เคยหยุดทำ ทุกคนไปดูนะว่ามีวันไหนบ้างที่ครูไม่โพสต์มีวันไหนที่ครูไม่แชร์ ไปดูเลยไม่มีค่ะ1ปีมี365วันแชร์ทุกวันไม่เคยหยุดแม้วันเดียวเป็นโควิดวันหนึ่งยังนอนแชร์ ยังทำให้ลูกๆรู้ว่าแม่อยู่นี่ เข้าไลฟ์แชร์นอนฟัง เป็นโควิดวันหนึ่ง นี่ไงทุกคนครูไม่เคยหยุดเติมลมเลยเพราะครูรู้ว่าลูกครูคือว่าว ว่าวอ่ะต้องการลมทุกคนอย่าโกหกตัวเองว่าฉันไม่ต้องการใครไม่ต้องมาเชียร์ฉัน ไม่ต้องมาดันฉันไม่ อย่าโกหกตัวเองค่ะ คุณต้องนึกถึงความเป็นจริงนะคะเพราะมันคือความลับของคนสำเร็จจริงๆ ครูไม่สามารถมีวันนี้ได้เลย ถ้าครูไม่มีลม คุณทุกคนเป็นลมทำให้ครูบินได้สูงทำให้ว่าวของครูอยู่สูง เพราะว่าวครูอยู่สูงทุกคนมันเด่นเป็นสง่าเพราะมันไม่เคยร่วงเลย มันเด่นเป็นสง่าคนมั่นใจว่าว่าวอันนี้โคตรดีเลยอุ้ยว่าวอันนี้เล่นลมดีมากเลยเฮ้ยว่าวอันนี้แม่งไม่เคยแบบ มันก็มีบ้างทุกคนตอนมันถลาเล่นลมตอนที่ลมมันแบบว่าเหวี่ยงสวิง แน่นอนตอนเกิดปัญหาว่าวเราก็จะสวิงแต่ว่าวไม่เคยหล่นลงพื้น เพราะครูมีลมใต้ปีกเยอะมาก ลมใต้ปีก 10,000 หายไป 2,000 ไม่ทำให้ว่าวร่วงลงพื้นได้ไม่มีทางค่ะ ครูถึงบอกคุณว่าความลับสำคัญที่สุดของความสำเร็จอยากยิ่งใหญ่ต้องมีลมใต้ปีกค่ะทุกคน อยากยิ่งใหญ่ต้องมีลมใต้ปีก อยากให้คนรู้จักต้องทำให้เขาทักคุณให้ได้